ดดมันร้อนนะ
หมอดูโจมตีอาจารย์เยอะมากปล่อยมันโจมตีไปเลยจ้า ถ้าแน่จริงมาคุยกับกูนี่พวกหมอดูอ่ะกูจะดูซิใครมีเหตุผลกว่ากัน ติดต่อได้นะจะได้คนเนี่ยเขาเห็นแจ้งเห็นจริงกันไปเลยว่าใครมีเหตุมีผลมากกว่ากันระหว่างคำสอนตัวมันกับคำสอนพระเจ้า ให้มันเห็นดำเห็นแดงกันไปมาสิ เกลียดกูมากนักนี่ เออลองมาดูกันหน่อยว่าสิ่งที่กูสอนผิดยังไงสิ่งที่มึงพูดถูกยังไงมาถ้ามึงมั่นใจว่ามึงถูก มาเลย กูเปิดโอกาสเลย มาลองคุยกันสักตั้งหนึ่ง คุยกันแบบดีๆเนี่ยไม่ต้องทะเลาะกันคุยกันดีๆเลยกูจะคุยกับมึงดีๆแลกเปลี่ยนความเห็นกันเลยแลกเปลี่ยนตรรกะกันเลยแลกเปลี่ยนเหตุและผลกันเลย ลองดูได้ไง ไม่ใช่เอากูไปนั่งด่าลับหลังไม่ใช่เอากูไปนั่งด่าเพอเจอร์วิธีการคือมานั่งคุยกับกูนี่ มันง่ายไง มึงจะไปนั่งด่ากูมันมีประโยชน์อะไรแก้ไขอะไรได้ด่ากูแก้อะไรได้ด่ากูมึงก็แก้กูไม่ได้ แน่จริงมึงเอาเหตุผลมาถ้ามึงมั่นใจว่ามึงถูกมาเอาเหตุผลมาคุยกับกูนี่ ถ้ากูเห็นว่ามึงเป็นเหตุเป็นผลกูจะแก้ให้แต่ถ้ามึงว่ากูเห็นว่ามึงไม่เป็นเหตุผลมึงก็ต้องแก้นะเอาไหมล่ะ แลกกันคนละคนละหมัด มึงบอกกูกูแย้งมึงไม่ได้กูพูดไม่มีเหตุผล มึงมีเหตุผลกว่ากูจะเปลี่ยนเพื่อมึง แต่ถ้ามึงมีเหตุผลเหนือกู กูมีเหตุผลเหนือมึง กูพูดแล้วมีตรรกะมากกว่ามึงกูไม่อิงความเชื่อแต่กูอิงความจริง ไม่มโนเพ้อพบมึงแก้ไหมล่ะ แก้ตามความเห็นของพระพุทธเจ้าไม่ใช่แก้ความเห็นมึงนะไม่ใช่แก้ตามความเห็นกูนะ เอาไหมล่ะ มันดีแต่ไปด่ากูลับหลังดีแต่ไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์แต่ไม่เคยมาพอไม่เคยมาพูดกับกูแล้วมันจะแก้ไขอะไรได้อย่างมึงเขาเรียกว่าทำลายไม่เรียกว่าแก้ไขอย่างมึงเขาเรียกว่าขวาง เวลามีคนไปด่ามึงว่าขวางอ่ะก็สมควรแล้วเพราะมึงขวางจริงๆ คนไม่ขวางเขาต้องมาคุยกันมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันมาสนทนาธรรมกันสนทนาแล้วอะไรเกิดประโยชน์อะไรเกิดโทษจะได้เข้าใจกันตามเหตุตามปัจจัย จะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ ในเมื่อมึงมั่นใจว่ามึงเป็นความจริงมึงมึงมึงมั่นใจว่ากูสอนผิดมาพูดกันสิ มันจะยากอะไร กูจะดูซิว่าแสงหิ่งห้อยเป็นยังไงแสงตะวันเป็นยังไงเอาให้มันชัดเจนไป พระสันติขึ้นไลฟ์ว่าอาจารย์ด้วยค่ะพระสันติกูไม่ให้ค่าอยากจะพูดอะไรก็พูดไป กูไม่เสียเวลากับพระแบบนี้เสียเวลา ผ้าเปลือกปอ ไม่เสียเวลา อาจารย์ใช้ลัฟสลีนแล้วนะครับไม่มึงต้องเข้าใจคำว่า เว้นจากการทาปากให้ได้ก่อนมันไม่เกี่ยวกับว่าใช้อะไร
เอามาหยดใส่
มันต้องเว้นจากการนำของสิ่งใดมาทาปาก เออ ในศีลแปดเนี่ยไม่มีก็จริงแต่พระเนี่ยทำไม่ได้ เออ ในบางอย่างบางส่วนบางอย่างถ้าเป็นข้อวัดที่พระทำแล้วเราสามารถนำมาปฏิบัติได้เพราะเป็นการขูดเกลากิเลสก็สามารถทำได้ เออก็ให้ทำอย่างนี้ให้ทำไว้ให้รักษาไว้มันจะเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสต่อเราได้ด้วย มันไม่ได้ทั้งนั้นทั้งสีผึ้งทั้งลิปทั้งอะไรมึงก็เอาไปทาปากมึงไม่ได้ทั้งนั้นแหละ สีเดียวคือสีทนได้จ้ะมึงต้องทนอย่างเดียว ต้องเป็นผู้อดทนให้ได้ มันไม่ได้เจ็บทรมานอะไรขนาดนั้นเลยแค่เจ็บปากแค่ริมฝีปากแห้ง เรากำลังเดินทางไปต่อที่โรงแรม
รามาการ์เด้น
รามาการ์เด้นวิภาวดีรังสิต อยู่ใกล้ๆกับเดลินิวเวลาบ่ายโมงตรงเจอกันที่นั่น น้ำมันมะพร้าวใช้ทาได้ไหมกูพูดอยู่ว่าห้าม ให้ละเว้นจากการนำทุกอย่างมาทาปาก มึงจะหาอันนั้นได้ไหมอันนี้ได้ไหมห้ามทาปาก ไม่ใช่มาถามหาว่าอะไรทาได้บ้างห้ามทาปาก สามล้านสาม เอาสามล้านสามแล้วเหรอโอ้โหกูก็นั่งรอมาตั้งนานเมื่อไหร่จะสามล้านสามอ่ะนะ สามล้านสองนานมาก ที่มันขึ้นช้าเพราะมันแบ่งยอดไลค์ไปช่องอื่นหมดเนี่ยประเด็น เวนตะไลมึงด่าตัวเองเหรอ มึงจำไว้เวลามึงด่าใครนะก็ซัดหน้าเข้าหามึงหมดอะนะ
ว่าง น้องแซมไปถึง เรื่อง
ใครว่างไปเจอรามาการ์เด้นนะวันนี้จะไปรามาการ์เด้น โรงแรมเขาจองห้องใหญ่แต่เขาไม่มีคน เขาเพิ่งจะบอกวันนี้ก็เลยว่าใครว่างก็ไปเจอกันโรงแรมรามาการ์เด้นห้องใหญ่มาก ห้องโลตัส โลมาการ์เด้นวิภาวดีรังสิต
โลมา
ฮะ
รามาการ์เด้น
เออรามาการ์เด้น
รวม
โลมาการ์เด้นอีกแล้ว
รวมกัน พูดรวมกันเลยครับ
ไปตาม
โลตัสเนี่ยครับ
สลับกับโลตัส
เออจะโลตัสเออ ลามาการ์เด้น ห้องโลตัส จะได้บอกช้าไปใช่เขาก็บอกกูช้าเหมือนกัน กูก็เพิ่งจะมาบอกมึงเนี่ย รามาการ์เด้นห้องโลตัส เจอกันบ่ายโมงตรง ใครว่างก็ยังมาได้ยังมาทัน เขาไม่เตรียมก่อนเหรอคะเขาเตรียมแล้วเขาบอกมาก่อนหน้านี้แล้วแอดมินกูไม่แจ้งกู ต้องเคกกระบาลสักทีหนึ่งอะนะ รามาการ์เด้น น้ำพริกมาถึงอเมริกาหมดเกลี้ยงญาติๆบอกอร่อยมากเห็นไหมน้ำพริกมันสุดยอด น้ำพริกคนตื่นตา คนตื่น ตื่นอะไรกัน ตื่นลิ้นตื่นตื่นสารพัดตื่นอะ
เมื่อวานอ่ะคนที่เขาเอากระเป๋าไปบนหิมะเห็นไหมครับ
เออเจอแล้วเมื่อวานเขาบอกอาจารย์อยู่เออเจอแล้ว
เขามา เจอไหมครับเจอไหม
เอานาฬิกามาให้อาจารย์
นะครับ
นาฬิกาไอเนี่ยไอนาฬิกาห้อยเนี่ย เป็นสีทองแบบเขาบอกว่าข้างในเป็นมีชัยเป็นแมวนอนทับหนังสืออยู่ตัวหนึ่งอ้วนๆ
ก็ ครับ
ตัวสีส้ม อาจจะบอกเอาเราเหรอ
ผมได้เคลียร์เลยแต่ว่าคือมันผ่านช่วงปฏิบัติมาด้วย เดี๋ยวผมหาช่อง
จะพูดอะไรว่าลืมเลยวะ อ๋อน้ำพริกเมื่อกี้มีคนพิมพ์มาว่าน้ำพริก ให้เปิดขายวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หน่อยเผื่อซื้อไปให้วาเลนไทน์ <laughs> มึงคิดยังไงวะมึงซื้อน้ำพริกไปให้วาเลนไทน์ ผัวมึงเมียมึงจะดีใจไหมเนี่ยซื้อพริกไปให้อ๋อจะได้แซบในวันนั้นใช่ไหม
ต้องซื้อต้องสามต้องสิบสามสี่อาจารย์ของถึงสิบสี่พอดี
เออมันต้องขายตั้งแต่วันนี้หรือเปล่าวันนี้พรุ่งนี้
ใช่ครับ
วันนี้วันที่อะไหร
สิบวันที่สิบเองครับ
อ๋อยังขายได้ขายทันเนี่ยถ่ายไปเตรียมไว้เผื่อส่งช้า
สิบเอ็ดก็ยังได้เลยครับ
เพราะว่าบางทีมันส่งช้าไง
อ๋อครับ
มันจะได้แซบแสบซวงใช่ไหม เออวันวาเลนไทน์มันจะได้แซบ เดี๋ยวกูต้องส่งน้ำพริกไปให้คุณแพรรี่เลยแล้วไปส่งไปให้ทำวันที่สิบสิบสี่วันวาเลนไทน์ จะได้ จะได้แซบทันวาเลนไทน์คุณแพรรี่ อยากเกิดเป็นคนอินเดียครับมึงไม่ต้องไปเกิดเป็นคนอินเดียก็ได้มึงไปประเทศเขาเลยย้ายไปเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องไปเกิดที่นั่นก็ได้ มึงก็ไปเป็นประชากรเขาได้ถ้ามึงจะไปอ่ะ บ้านไม่มีคนจะมีผีไปอยู่แทนจริงไหมครับไม่มีใครเขาอยู่แทนมึงหรอกกูว่ามีงูเข้าไปอยู่แทนจิ้งจกนะเข้าไปอยู่แทน ตะกั่วตัวเงินตัวทองนะเข้าไปอยู่แทนไม่มีผีไปอยู่แทนบ้านมึงหรอก มึงล็อกบ้านไว้สิผีจะได้เข้าไปในบ้านมึงไม่ได้ ผมบวชอยู่จะบวชเก้าวันต้องสึกดูแล้วไม่ต้องดูครับท่านท่านสึกได้เลยครับ แต่ที่วัดเขาจะสึกให้ท่านหรือเปล่าถ้าท่านไม่ดูเลิกกับเขาอะ เลิกหามยามทีไม่ได้สำคัญครับท่านสามารถสึกได้ถ้าเขาจะให้ดู แล้วเขาบังคับท่านก็ดูไปครับไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่ได้ไปสนใจกับวันมันอยากจะสึกก็สึกครับวันไหนก็ได้ถ้าเขาให้ดูก็ดูไปครับไม่ต้องไปเถียงเขาไม่ต้องไปขวางเขาเราไม่ได้สนใจกับวันเลิกหามยามที ประพฤติกายวาจาใจให้สุจริตเป็นพอครับ เห็นอีกช่องไลฟ์เป็นอาจารย์อยู่ไลฟ์เป็นอาจารย์คืออะไรวะอ๋อก็ไปไลฟ์เหรอ ปริงเกาะแสงเขาตัดเสียงอาจารย์ไปทำคลิป เอาน้ำพริกแทนดอกกุหลาบ คืออะไรวะไม่เข้าใจ
สองวัน
ยังไม่ได้โกนหนวดเลยอะไม่ทันลืมโกนเดี๋ยววันนี้ต้องกลับไปโกนแล้วพรุ่งนี้มีงาน เอ้ยวันพรุ่งนี้ปะวะ
ไม่ใช่ครับ
จำไม่ได้แล้ว
อ๋อพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ก็ต้องไป
พรุ่งนี้ก็ไปนครสวรรค์
เออพรุ่งนี้เดินทางไปสุวรรณภูมิเอ้ย
นครสวรรค์
สมุทรปราการ ที่จะไปใส่บาตรอ่ะ
นคร
เออ
เออเดี๋ยวโกนหนวด เพราะพรุ่งนี้เจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วย
พรุ่งนี้ตอนคืนก็เจอใช่ไหมครับ
สิบสองนาฬิกา
พรุ่งนี้ไม่ไม่น่าเจอนะ
เพราะเราเข้าโรงแรมใช่ไหมครับ
อ่า
ท่านไม่ได้พูดอะไรนี่ ใช่ป่ะไม่ได้มีเทศไม่ได้มีสอนอะไรนี่มีหรือเปล่าแต่ปกติจะมีนะอาจจะอยู่ในเรือนพิเศษ
ครับ ไม่น่า อ๋อห้องคุณเป็นอย่างเงี้ยครับ
ใช่ห้องคุณปริมที่วันนั้นน่ะเห็นท่านเคยไลฟ์ในนั้นอยู่อาจจะเป็นกลุ่มลูกศิษย์เป็นกลุ่มอะไรอย่างนี้ ไม่แน่ใจนะว่าท่านมานอนที่นี่หรือว่ามาตอนเช้า
แต่ท่านท่านไลฟ์สดท่านบอกว่าท่านมานอนวันที่สิบเอ็ดหรือเปล่าครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตามตาม
ก็ถ้าสิบเอ็ดได้ก็ไปนั่งคุยกับท่านวันที่สิบเอ็ดเลยก็ได้นี่ เพราะเราจะถึงเมื่อเวลาประมาณทุ่มหนึ่งป่ะ อ๋อไม่ได้อีกนี่เราต้องคุยกับคุณเออ
ต้องคุยคุณเมย์
กิงปิงเกาะแสงเข้าไปงานปฏิบัติถ่ายรูปกับอาจารย์ด้วยค่ะใครคือปิงเกาะแสง ไม่รู้จัก ต้องเห็นหน้า
เหมือนหรือว่าเขาหมายถึงคนที่มาเกาะอาจารย์เพื่อหาแสงหรือเปล่าครับ
ปิงเกาะแสง
ปิงเกาะแสง
คือหนุ่มที่ทำจี้รูปอาจารย์ค่ะน้องเขาปลื้มอาจารย์มาก คนไหนอ่ะ ทำจี้ มีคนหนึ่งเอาจี้มาให้อาจารย์เซ็นคำว่าสติอาจารย์จำได้อยู่ไอหัวขาวอ่ะ ผู้ชาย ที่อ๋อนั่นเขาชื่อปิงเกาะแสงเหรอ
อ๋อเป็นบุคคล
อ๋อล็อกเก็ตเออเออจำได้จำได้มามาขออาจารย์ว่าขอทำล็อกเก็ตขาย เห็นอยู่จำได้อยู่ หัวขาวๆอืมอืมอืม อ๋อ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 เออเออเออจำได้จำได้หัวมันขาวมันโดดเด่นอยู่นะ เพราะมันมาขอคุยแป๊บหนึ่ง ตอนเซ็นลายเซ็นมันเอาจี้มาให้เซ็น อาจารย์ครับมีหมาถูกทิ้งไว้ในบ้านค่ะเจ้าของกลับเกาหลีอาจารย์ช่วยเอาน้องไปเลี้ยงไหมครับภาวนาให้อาจารย์กูไม่เอาอะนะภาระกูจะมาทำหอกอะไรล่ะ ไปหาบ้านให้มันอยู่นู่นถ้ามึงเมตตาสงสารต่อมานะอย่าหาภาระมาให้กู เฟซบุ๊ก มีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยอ่ะ หนูฝันเห็นพี่สาวที่ตายไปเพื่อสาว เพื่อน หนูฝันถึงพี่สาวที่ตายไปเพื่อนพี่สาวก็ฝันค่ะเขาบอกว่าพี่สาวหนูไม่มีบุญไปเกิดจริงไหมคะไม่จริงจ้ามึงอย่าไปฟังมันเยอะ อีพวกเพอเจอร์เนี่ย ไร้สาระ อย่าไปฟังมันเยอะฟังแล้วเกิดความคดเครียดหดหู่มึงจะไปฟังมันทำหอกอะไร เชื่ออีพวกคนไม่รู้จริงมึงจะไปฟังมันทำไม แม่มาขู่เอาเงินที่ทำงานทำไงดีคะ แล้วถ้าเพราะอะไรทำไมเขาถึงมาขู่เอากูไม่เข้าใจ เหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดเป็นหญิงเป็นชายเพราะพอใจในความเป็นตัวตน เช่นเราเป็นผู้ชายพอใจในสรีระร่างกายของผู้หญิงเนี่ยทำให้กลับมาเกิดเป็นชายเช่นการเกิดเป็นหญิงพอใจในสรีระร่างกายของผู้ชายนี่ทำให้เกิดเป็นหญิง เออสาธุ ดิฉันเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตค่ะอ้าวเหรอโอ้ดีจังทำไมไม่มาล่ะ เครียดมากๆทำไงดีครับมึงก็แค่เลิกคิดอ่ะ มึงอย่าไปคิดดิถ้ามึงไม่คิดมันก็ไม่เครียดถ้ามึงเครียดเพราะมันคิดไง ถ้าเราทำบุญเก้าวัดเราจะไปสู่สว่างดาวดึงส์จริงไหมครับไม่จริงจ้า อย่าไปฟังเลยไอ้ฟังอย่าไปฟังเลย ฟังไอ้เบียร์คนเดียวเพราะเพอเจอร์ นักรบเพื่อชาติใจไม่ถึงอย่าเห่านั่นน่ะสิแล้วมึงเห่าทำไมล่ะคำถาม จ้า โรงแรมรามาการ์เด้นนะไปเจอกันได้ รามาการ์เด้น เจอกันได้จ้าวันนี้บ่ายโมง มีที่นั่งว่างเพียบเลยสามารถเดินทางมาได้เลยจ้า รามาการ์เด้น ห้องโลตัส รามาการ์เด้นวิภาวดีรังสิต เออสาธุ ไม่มีคนแล้วบรรยายใครมันมีแต่มันมีน้อย เขาบอกว่าสามารถเรียกคนเข้าไปฟังได้ ใครจะว่างก็มาฟังที่นั่งมีเยอะเขาจองห้องใหญ่ไว้ แล้วก็มีคนแค่นั้นเขาก็เลยบอกว่าเออถ้ามีคนมาก็มาได้เลย ลาพักร้อนจะไปรามาการ์เด้นหัวหน้าไม่ให้ไปหัวหน้าบาปไหมครับไม่บาปจ้า ตัดต้นไม้เป็นบาปไหมไม่บาป เมื่อกี้กูบรรยายเสร็จอีเด็กนักเรียนเขาเดินมาเขาจะมาขอเสื้อกูเสื้อตัวที่กูใส่เนี่ยเขาบอกให้แลกกับชุดนักเรียนเขา มึงดู กูนี่ตอบไม่เป็นเลยกูบอกแล้วกูกลัวที่สุดคือเด็กนักเรียนนี่แหละ ในซอยนี้ลูกระนาดเยอะมาก ทานศีลแปดสองวันละสองมื้อได้ไหมก็คงได้แหละมั้งศีลแปดวันละสองมื้อก็คงได้ คือถ้าตามอรรถกถาเขาพูดไว้เรื่องสองมื้อมันก็ได้อะนะถ้าเอาตามความเป็นจริงอะมันก็สองมื้อได้ ไม่เกินเที่ยงอะนะ
เจ๋งก็
ปัญหามีไว้ทำไมครับ ปัญหาไม่ได้มีไว้ทำไมแต่ปัญหาคือมึงไปทำปัญหาไว้ทำไม มึงตั้งคำถามไม่ถูกไม่ใช่ปัญหามีไว้ทำไมมึงอะไปสร้างปัญหาทำไม กูถามปัญหาใครล่ะก็ปัญหามึงเองไม่ใช่เหรอ ก็มึงเป็นคนสร้างปัญหาเองมึงมาบ่นอะไรล่ะ มึงตั้งคำถามผิดเห็นไหม เออ โรงเรียนวชิรธรรมสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งใช่ไหมใช่ ไปบรรยายต่อที่โรงแรมรามาการ์เด้นอาจารย์บอกใครว่าไปพบกันค่ะ เออว่างไปพบกันเลยรามาการ์เด้นตอนบ่ายโมง บ่ายโมงตรงรามาการ์เด้น ไปเจอกันเลย ห้องโลตัส สามีนอกใจไปมีคนอื่นแต่เลิกไม่ได้เพราะลูกยังเล็ก กูว่ามึงอะไรอาวรณ์ผัวมึงมากกว่า มึงดูความลาดเอียงเทเอียงในส่วนนั้นแต่ถ้ามึงมั่นใจว่ามึงเพื่อทำเพื่อลูกจริงๆมึงก็ต้องดูถ้ามึงอดทนอยู่ ความทุกข์มึงมากไหมและถ้ามึงมีความทุกข์ลูกมึงก็จะมีความทุกข์ตามมึงนะเพราะกระแสมันส่งหากัน มึงมึงเลี้ยงลูกไปเศร้าหมองไปเลี้ยงลูกไปเครียดไป ลูกมันก็จะรับความซึมซับความกังวลกังวลจากความเป็นแม่จากคนเป็นแม่นะ อย่าลืมเรื่องนี้ด้วยนะ เราบริจาคเลือดตั้งเจตจำนงเป็นจาคะได้ไหมเอาได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ พ่อแม่เปรียบเหมือนพระอรหันต์ใช่ไหมคะไม่ใช่จ้าพ่อแม่เปรียบเหมือนพรหมของลูกจ้า ถ้าเราปฏิบัติอดอาหารหลายวัน และตายเพราะอดอาหารจะบาปไหมถ้ามึงตายเพราะอดอาหาร เป็นการทรมานตนเองแต่จิ๋วท้ายก่อนตายมึงคิดกุศลได้ก็รอดจิ๋วท้ายก่อนตายคิดไม่ได้ก็ไม่รอด ปฏิบัติต้องปฏิบัติให้ฉลาดนะไม่ใช่ปฏิบัติแบบไม่ฉลาดนะ ต้องมีสติสัมปชัญญะในการปฏิบัตินะ ให้ทานด้วยความไม่พอใจและความ ไม่อยาก ให้อันนี้เราจะบาปไหมคะให้ทานด้วยความไม่พอใจ ให้ทานด้วยความไม่พอใจและความไม่อยาก ให้ยังไงวะไม่เข้าใจ เออสาธุ ในแต่ละวันคิวงานบรรยายตลอดเออสาธุ มีโครงการทำเสื้อคอวีไหม ไม่แน่ใจอะนะยังไม่เคยทำ พ่อแม่เป็นพรหมของลูกคืออะไรคะ ก็พ่อแม่เปรียบเหมือนพรหมไง ไม่ได้เปรียบเหมือนพระอรหันต์ คนไปตีความกันมั่วซั่วไปบอกว่าพ่อแม่เปรียบเหมือนพระอรหันต์แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าพ่อแม่เปรียบเหมือนพรหม
สวัสดี
มึงจะเชื่อใครล่ะ ให้แบบไม่เต็มใจจะให้ก็ให้แบบไม่เต็มใจจะให้ก็ได้บุญแต่ไม่มีอานิสงส์ไง
ผมก็เลยบอกการที่จะหนีไม่ได้พี่ก็พอให้อาจารย์ประธานก่อน เขากำลังจะเอาข้าวว่าจะมา ตัดสินใจแบบ
ให้แบบไม่อยากให้จำใจต้องให้อ๋อก็ได้ผลแต่ไม่มีอานิสงส์
ก็เลยยังไงก็ดีไหม นะครับยังไม่ได้ สังกัด แล้วก็แต่ว่าการ
ประเภทที่กำลังเกิดสงครามมีวิบากกรรมของเขาหรือเปล่าครับใช่
ครับ
จะกวาดอยากย่าย มันคือบ้านแมงมุมเราจะบาปไหมก็มีการเบียดเบียนนะ คุณอาเรวัตชื่นชมอาจารย์ตลอดเลยครับสาธุอนุโมทนากับคุณอาเรวัตด้วยจ้า
ดูผมดูบ่อยครับอาจารย์
ก็เหรอ
ครับ ท่านชื่นชมอาจารย์ตลอด
อ๋อสาธุ คุณอาเรวัต ยายเลี้ยงหนู สิบเก้านาที ลงก่อนดีกว่าไหม พักเครื่องหรือเปล่า ต้องพักไหม มันไลฟ์มาตั้งแต่เช้านะ
ใช่ครับเดี๋ยวพักก่อนก็ดีครับอาจารย์แล้วก็
พักเครื่องดีกว่าวะจะนอนพักแป๊บมึงด้วยวะเหมือนรู้สึกแบบ
เดี๋ยวค่อยไปขึ้นใหม่ที่โรงแรม
เพลียๆว่ะเออเดี๋ยวไปขึ้นต่อที่โรงแรมนะ